สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับมาพบกับทุกท่านในเช่นเดิมนะครับคลิปนี้ EP ที่ 132 ครับ มีพระเก่าๆที่สวยนะครับ หลากหลายรายการนะครับ เผื่อชอบนะครับแวะเข้ามาชมกันนะครับ พระเก่าๆลึกๆสวยๆยุคโบราณ ยอดนิยมสุดๆนะครับ EP ที่ 132 ครับช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับ add ไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code ครับ เข้าไลน์นะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ พระยอดนิยมทั้งนั้นนะครับเด็ดๆสวยๆนะครับมาใหม่ๆนะครับ รายการแรกนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ลงจากบ้านมาเลยนะครับองค์นี้นะครับ เจ้าของใส่ตลับเก่าไว้นะครับสวยงามนะครับ ตลับเฉพาะ องค์เลยนะครับ เป็นพระ ชัยนะครับรุ่นสร้างเขื่อนพิมพ์ใหญ่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เนื้อสำริดนะครับ เก่ามากๆนะครับส่วนใหญ่จะเจอแต่พิมพ์เล็กนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ก้นอุดชนะโองเก่า สร้างมาตั้งแต่ยุค 2435 ขึ้นมานะครับ ก็เป็นช่วงรัชสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับเป็นพระชัยวัด สร้างเขื่อนใหญ่ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง สุดยอดปรมาจารย์นะครับยุคเก่านะครับเกจิโบราณครับ เนื้อสำริดนะครับก้นอุดนะครับอุดชันโรงเก่าสวย มาใหม่ๆเลยนะครับไม่ค่อยเจอนะครับพิมพ์ใหญ่ สวยๆเก่าๆเดิมๆครับ พระชัยรุ่นสร้างเขื่อนพิมพ์ใหญ่ครับ เป็นเนื้อสำริดโบราณนะครับสวยงามตามนี้นะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับพร้อมใช้ครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันอักขระครับหล่อติดมากับองค์พระนะครับ เป็นยันโบราณนะครับ เนื้อสำริดเก่าครับ มาใหม่ๆล่าสุดนะครับ ของเข้านะครับช่วงแดดร่มลมตกนะครับนำมาออกคลิปรอบค่ำวันนี้ครับ แล้วก็พระกิ่งปวเรศนะครับจีวรดอก เนื้อสำริดจำปานะครับสวยสมบูรณ์มากครับ พระได้ล่ำหนาสวยนะครับอุดข้างนะครับ พระกิ่งปวเรศโบราณครับ ห่มจีวรดอกครับ สวยสมบูรณ์นะครับมาใหม่ๆนะครับพระกิ่งปวเรศ พิมพ์สวยเนื้อสวยครับ เนื้อโลหะเก่าเดิมๆนะครับ เม็ดประสกนะครับเป็นตัวตอกโบราณนะครับตามตำรานะครับ ผิวสวยงามมากครับริ้วจีวรดอกนะครับ มีโค้ดเม็ดงานะครับตรงนี้นะครับแล้วก็อุดสะโพกครับ เก่ามากๆครับ พระกิ่ง โบราณนะครับกิ่งปวเรศครับ สุดยอดของเก่ามหามงคลนะครับยุค 2,400 กว่าๆครับ แล้วก็เหรียญ2472นะครับมาใหม่ๆนะครับหลวงปู่ไข่วัดบพิตรพิมุขครับ2472ผิวแดงสวยงามนะครับ เดิมๆนะครับห่วงเชื่อมเก่า มาใหม่ล่าสุดนะครับขอบกระบอกนะครับ ซึ่งเป็นเกจิยอดนิยมของประเทศไทยนะครับหลวงปู่ไข่วัดบพิตรพิมุขครับ หรือว่าเชิงเลนนะครับด้านหลังนะครับเป็นวงเดือนนะครับ ครับ ต้องซูมนะครับถึงจะเห็นนะครับ เก่ามากๆครับ ยังเห็นร่องรอยจานอักขระเก่า ห่วงเชื่อมนะครับหูเชื่อมเก่าครับ หลวงปู่ไข่วัดบพิตรพิมุขครับสวยคมชัดนะครับ สวยเดิมนะครับเก่ามากๆนะครับ เหรียญหายากนะครับ2472หลังมีจานเก่าเดิมครับ หลวงปู่ไข่วัดบพิตรพิมุขครับมาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคจังหวัด สมุทรปราการนะครับ ลูกเหมือนปั๊มปี05ครับ นานๆมาทีนะครับหลวงพ่อปานวัด คลองด่านนะครับหลวงพ่อปานคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการครับปี05ท่านสร้างเขี้ยวเสือนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ดังไปทั่วโลกนะครับองค์นี้เลยนะครับหลวงพ่อปานคลองด่าน รูปหล่อปั๊มนะครับปี05ครับ สวยเดิมนะครับ แล้วก็เกจิยอดนิยมเบอร์หนึ่งของจังหวัดสระบุรีนะครับต้องยกให้ท่านเลยนะครับ หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอครับจังหวัดสระบุรีนะครับ หล่อโบราณเก่าสายเหนียวที่ บรรดาเสือสิงห์นะครับต้องยอมสยบให้กับท่านนะครับ สายเหนียวไม่ควรพลาดนะครับ หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจังหวัดสระบุรีครับ เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมนะครับอุดเก่าสวยงามคลาสสิกครับได้เดิมนะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับเก่ามากๆครับ หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอ จังหวัดสระบุรีครับหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ ยุค 2400 กว่าๆนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับในด้านปราบเสือสิงห์นะครับ แล้วก็แหวนหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองนะครับสวยมากมาใหม่อีกหนึ่งวงนะครับสวยคมชัด หัวเงินลงถมนะครับ สภาพตามนี้เลยนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับจังหวัดสิงห์บุรี สภาพยังสวยท้องวงไม่ขาดนะครับ เดิมๆนะครับเป็นของเก่าเก็บนะครับ หลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองประมาณปี08นะครับรุ่นแรก หัวเงินนะครับเป็นเงินลงถมเก่า สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆมาชมพระสมเด็จกันบ้างนะครับ มาใหม่ๆนะครับพร้อมตลับเก่า พระสมเด็จนะครับเก่ามากๆนะครับพร้อมตลับนะครับเดิมๆครับ พระอาจจะมีร่องรอยผ่านการใช้เก่ามานะครับให้ชมชัดๆนะครับเนื้อสวยเดิมครับ ของเข้าใหม่เลยนะครับชื่นชอบและติดต่อกันเข้ามานะครับ พระสมเด็จ เนื้อสวยๆเก่าๆสมบูรณ์นะครับองค์ที่หนึ่ง พระน่าจะมีรอยลงรักน้ำเกลี้ยงเก่านะครับ สมัยโบราณนะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็สภาพตามนี้นะครับ สมบูรณ์นะครับ ได้ธรรมชาตินะครับ ความเก่า พระสมเด็จ สวยๆพร้อมตลับนะครับ องค์ที่หนึ่ง ต่อไปก็เป็นองค์ที่สองนะครับ ผิวแห้งๆเก่าๆเดิมๆนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมบางมากครับลำดับที่สองนะครับ ชื่นชอบและติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ยอดนิยมสุดๆครับลำดับที่สองสวยคมชัดนะครับ พระสมเด็จ เนื้อสวยนะครับ องค์ที่สองต่อไปเป็นองค์ที่สามครับ บ้านๆเดิมๆนะครับคลาสสิก มีแต่ของเก่าๆเด็ดๆนะครับ ชื่นชอบและไม่ควรพลาดนะครับ เนื้อสวยงามครับ พระสมเด็จ องค์ที่สามนะครับ สวยงามนะครับ เนื้อแห้งมากๆครับลำดับที่สามพระสมเด็จเก่าๆสวยๆต่อไปก็เป็นองค์ที่สี่นะครับ มาใหม่ทั้งนั้นนะครับ พอได้ลงทุนนะครับ ของดีรอบค่ำพิมพ์ลึกคมชัดครับลำดับที่สี่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆแห้งๆนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมองค์ที่สี่สวยงามนะครับ ธรรมชาตินะครับ ความเก่าลำดับที่สี่ครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ องค์ที่ห้านะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ บ้านๆเก่าๆสวยๆพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับ มีคราบเก่าเดิมๆนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ หายากมากเนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมเส้นด้ายครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ งดงามนะครับ พระสมเด็จ มีคราบเก่าสวยเดิมสุดๆครับลำดับที่ห้าครับ พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆเตารีดนะครับ ปั๊มซ้ำเนื้อเมฆพัดนะครับ ปี 05 สุดยอดหายากครับ น่าจะเป็นการสร้างแจกกรรมการนะครับ สมัยนั้นนะครับ เตารีดพิมพ์กลางปั๊มซ้ำปี 05 ยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นพิมพ์โบราณนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆนะครับคราบเก่าๆแห้งๆธรรมชาตินะครับ เตารีดพิมพ์กลางหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ จังหวัดปัตตานีปี 05 เนื้อเมฆพัดนะครับ สุดยอดหายากนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ทางภาคใต้หมดนะครับ พระแบบนี้นะครับ เป็นพระเก่ายอดนิยมบ้าน